อยากเป็นเด็กพิเศษด้วยกัน สวัสดีค่ะ แทนกกกล้วย
ครับ
มากินอีหยัง
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวหยังคือเป็นจั่งซี้
สั่งคนประจำครับ
พี่มากินประจำตะกี้อะ พี่มากินอาทิตย์ละ 2 วัน พี่ไม่เคยได้แบบนี้เลยนะ
มาตอนไหนสั่งตอนนั้นครับ เพิ่นเอาให้
อันนี้ฟรีหรือว่าได้ตังค์เนี่ย จ่าย
เพิ่นให้ฟรีด้วยครับ
โอ้ แม่ค้าบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ แบบนี้ลิ้นก็อยากกินด้วยกันเด้ มาอาทิตย์ละมื้อสองมื้อบ่เคยได้จักเทื่อเด้นี่เนี่ย
เอามาแทะมันดีนะครับ
พี่ก็มักอยู่เด้แทน
สั่งก๋วยเตี๋ยวแต่เส้นก็ได้ครับ
เจ้ามากินเท่าไหร่ 3 เดือนมากินเทื่อนึง ป้าดิโถ แม่ค้าลำเอียงตัวเนี่ย ร้านซ่าแซ่บนัวนี่บ่ได้เด้นี่เด้
มาตอนไหนสั่งตลอดครับ
โอ้ ฮะ ต้องให้เอฟซีมาถล่มแล้ว ป๊าด
จุกๆ เลยครับ
แสดงว่าจะมาช่วงบ่ายๆ แม่นบ่
แม่นครับ
ช่วงที่คนสิเบิดแล้วก็เลย
2 ไปหาบ่าย 3
เออ เพิ่นรู้เวลานะ โอ้ย เราจะลิ้นมากินตอน 11 โมงนี่บ่ได้เรื่องเลยนี่
ครับ
จัดมาให้ลิ้นด้วยกันเด้อ เดี๋ยวสิกินด้วยกันเด้อนี่ เห็นสวยๆ อย่างนี้แห้นนะ จะบอกให้นะ จัดมานะ อยากกินด้วยกันนี่ ซิมเบิ้งนี่ เออ แทนกกกล้วยนะคะ มาตัดเพลง ตัดเพลงอย่างเดียวเนี่ย
เพลงเจ็บเกินเลเวลครับ
ของเอ็กซ์ ศุภกิจนะคะ ปล่อยมื้อใด
13 เนี่ยครับ
วันที่ 13 มิถุนา เอ้า มื้อวันเกิดไอ้จอนนี่เหรอ
แม่ครับ
เจ็บเกินเลเวลนะคะ
ครับ
โดยน้องแทนอีกแล้วนะคะ แทนกกกล้วยนะคะ
ครับ
ติดตามเบิ่งได้จ้ะเด้อ นี่ล่ะ เอากินอะล่ะ ถ้าบ่แบ่งพี่อะ
เอาดิ แบ่ง